สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้ ดูเหมือนจะมีพลังงานของคนไกลนะคะ ดูเหมือนคุณมีเนื้อคู่เป็นคนไกลเนาะ แต่ว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่เลยนะคะ ไพ่ขึ้นมา ธีมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ distance they are the one นะคะ แล้วก็ magnetic connection นะคะ ถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลกัน แต่ว่าใจดึงดูดกันมากๆเลย จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ จะรับรู้ความรู้สึกถึงกันและกันได้ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ คนนี้แหละใช่เลยนะคะ พลังงานมาดูพลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนเนาะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เหมือนณตอนนี้คุณก้มหน้าก้มตาทำงาน มองไม่เห็นใครเลย คุณไม่เงยหน้ามามองใครเลยนะคะ เป็นพลังงานที่คุณกำลังมุ่งหน้าไปกำลังสร้างความสำเร็จ สร้างเดินอยู่บนหนทาง ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ ต่อสู้อยู่กับเขาเรียกว่าอะไร เรื่องราวในชีวิตของตัวเองนะคะ บางคนมีความเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งวันใดความรักจะเข้ามาก็จะเข้ามาเอง ก็เลยทำให้คุณเหมือน ไม่ได้พยายามที่จะไปไขว่คว้า ไพ่ใบแรกเป็นไพ่5ดาบนะคะ บางคนมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ในตอนนี้ แล้วคุณดูแลรับผิดชอบมันด้วยใจ ก็เลยพยายามที่จะไม่ดึงสิ่งอื่นๆเข้ามาเพิ่มภาระให้กับตัวเองนะคะ บางคนกลัวว่าจะใส่ใจกับคนรักไม่มากพอดูกลัวว่าพลังงานของตัวเองที่ต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตของตัวเองอยู่ณวันนี้ ดึงใครเข้ามาแล้วจะไม่สามารถรักษาดูแลได้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณดูเหมือนกำลังโฟกัสกับตัวเองมากๆ บางคนทำงานแล้วก็กลับบ้านนอน ทำงานกลับที่พักนอนนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรเลย รู้สึกว่าเหมือนคุณยอมรับว่าสถานการณ์ในตอนนี้ในชีวิตของคุณในตอนนี้มันจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ บางคนมีชีวิตวนลูป ทำเหมือนเดิมซ้ำๆซ้ำๆ บางคนเบื่อบ้างแต่ก็เหมือนคุณพยายามตั้งสติบอกตัวเองว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่จะสร้างปัญหาสร้างภาระเพิ่มโดยการที่ดึงใครเข้ามาในชีวิตในวันที่คุณมีภาระเยอะแยะมากมายอยู่กับตัวนะคะ พยายามที่จะตั้งสติกับตัวเองใจเย็นๆกับชีวิตของตัวเองนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู จัดการกับตัวเอง จัดการกับระบบความคิดความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ พลังงานของคุณที่ขึ้นมา ใช้ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองดึงออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เก่งมากเลยอะเก่งในระดับจิตใจด้วยนะคะ ไม่ได้เก่งแค่ทักษะความรู้ความสามารถที่มีการทำงานหรืออะไรก็ตาม จิตใจคุณเก่งด้วยอะคุณมองเห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างทะลุปลุกโปร่งนะคะ บางคน มีเวลาออกไปใช้กับเพื่อนก็ไปนะคะ เพื่อที่จะผ่อนคลาย ความตึงเครียดที่แบกรับอยู่ จัดการกับระบบชีวิตของตัวเองได้ดีมากเลย พลังงานของคุณในตอนนี้ ถึงแม้ว่าบางคนเป็นโสดแต่ว่าโสดอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ บางคนมีความเชื่อนะคะว่าวันหนึ่ง คนที่ใช่ก็จะเดินทางเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ เนี่ย they are the one นะคะ บางคนมีความเชื่อว่า มีนะคะ คนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต แต่คุณไม่ไปไขว่คว้า พยายามไขว่คว้าเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย คุณมีคู่นะคะ ราชากับราชินีถือถ้วย แล้วเขาก็จะเข้ามาในจังหวะเวลาที่ใช่อย่างที่คุณคิด ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่9เหรียญนะคะนี่แหละ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณโฟกัสกับพลังงานของตัวเองอยู่มากๆนะคะ นิ่งและเข้มแข็งและมั่นคงกับตัวเองมากๆ มีเหตุและผลให้กับชีวิตของหนทางชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะ กำลังวางรากฐานชีวิตของตัวเองให้มั่นคงอยู่ ไพ่ Justice เป็นไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ เหมือนคุณมีเหตุและผลกับการใช้ชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะคะ พยายามที่จะตัดกิเลส ทิ้ง เหมือนความต้องการที่ไม่จำเป็นคุณก็ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ ณ ช่วงเวลานี้อะไรประมาณนี้ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่เป็นอัศวินถือไม้นะคะ แต่ว่ามีใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ เขาพยายามที่จะ เข้ามาปลดพันธนาการของคุณนะคะ มายื่น offer ดีๆ มาหยิบยื่น offer ดีๆ ให้กับคุณ ให้คุณออกมาเจอกับประสบการณ์ดีๆค่ะ ประสบการณ์ที่ ไม่ต้องวน loop อยู่กับ พลังงาน ชีวิตประจำวันที่มันวน loop ของคุณอะไรประมาณนี้ เนี่ยแต่คุณทำเป็นมองไม่เห็นมันนะคะ พยายามที่จะไม่เปิดหูเปิดตา <laughs> The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ พยายามที่จะไม่สร้างความเจ็บปวด ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง ไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับใครนะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม แต่พลังงานแบบนี้จะเป็นพลังงานที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในสายตาผู้คน โดยเฉพาะกับคนคนนี้ แม่จะบอกว่าคนคนนี้เขามองเห็นพลังงานของคุณก่อนที่คุณจะเห็นเขานะคะ เขาเห็นคุณ เขาเห็นวิถีชีวิตของคุณ เขาเห็นพลังงานของคุณนะคะ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่9เหรียญ บางคนเขาเจอคุณแล้วด้วยซ้ำ แต่เขาอาจจะ ตัวเขาเองอาจจะยังไม่มาปรากฏตัวนะคะ แต่เขามองดูชีวิตคุณอยู่ บางคนมองดูชีวิตคุณอยู่จากที่ไกลๆ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ มองดูคุณใช้ชีวิต มองดู วิธีการที่คุณจัดการกับชีวิตอะไรแบบนี้ด้วยความเข้มแข็ง เขาชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเขายังไม่เห็นก็เขากำลังจะได้เจอได้เห็นกับคุณ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าเขาจะเจอคุณก่อน เขาจะมองเห็นคุณก่อนนะคะ แล้วเขาจะใช้เวลามองดูทำความรู้จักกับคุณ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วยิ่งดูจะยิ่ง ชื่นชอบ ชื่นชมคุณ วิถีชีวิตที่คุณใช้ รู้สึกว่าคุณ วิถีชีวิตที่คุณใช้มันดู น่ามอง ทำให้คุณน่า ค้นหา น่าอยากรู้จักกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอยู่ไปเรื่อยๆ มองดูคุณไปเรื่อยๆ อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยละ 8 ดาบนะคะ เห็นไหม อยากที่จะเข้ามาหยิบยื่น offer ดีๆให้กับคุณนะคะ ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นไพ่9ถ้วย บางคนมีพลังงานที่เขาอยู่ในจุดที่เขาเข้าใจพลังงานของคุณดีนะคะว่า คุณ คิดอย่างไรหรือรู้สึกอย่างไรอยู่กับสถานการณ์ในชีวิตหรือว่ากับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เขาเหมือนเข้าใจอ่ะ เขาเข้าใจ เขามองเห็นโลกของคุณ เขามองเห็นโลกที่คุณมองเห็น จะพยายาม ไม่รู้สึกว่าเขาจะไม่พยายามไปเร่งรีบคุณ แต่เขาจะเหมือนค่อยๆ เปิดทางให้กับคุณ ค่อยๆเปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิดช่องทางหรือว่า ค่อยๆเปิดใจคุณนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู เป็นพลังงานที่ positive มากๆนะคะ พลังงานของคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณบางคน เขาจะอยู่ข้างๆคุณนะคะ ไพ่ Judgment ไพ่ในอนาคตอันใกล้ บางคนโชคชะตากำลังตัดสินให้ได้มาเจอกันนะคะ ให้ได้มาเจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่มันพอดี พอดิบพอดี สมดุลสมบูรณ์นะคะ Death เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิก โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจไปไขว่คว้ามา ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ Justice นะคะ ไพ่ของชาวราศีตุล ตอนนี้เป็นในเรื่องของหลักเหตุผลที่มีเยอะมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะยังปิดกั้นช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นรากฐานที่ดีนะคะ ด้วยพลังงานที่ไม่อยากเบียดเบียนใคร ไม่อยากทำร้ายใคร อยากอยู่ในจังหวะเวลา อยากเจอกันในจังหวะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างมั่นคง มีพลังงานที่มั่นคงเป็นของตัวเองแล้วก่อน ถึงจะร่วมด้วยช่วยกันนำพาความสัมพันธ์นี้ไปสู่จุดที่ดีได้นะคะ แต่ว่าตัวเขาจะเป็นพลังงานที่ไม่สเขาเจอคุณก่อน เขามองดูชีวิตคุณแล้วเขาอยากที่จะมาหยิบยื่นข้อเสนอให้กับคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญ เขาใช้เวลากับการทำความรู้จักคุณอยู่ไกลๆก่อน จนเขามองเห็นแล้วอะค่ะว่าวิธีหรือช่องทางดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคือวิธีไหน เขาก็เหมือนเตรียมความพร้อมเหมือนกัน กับการที่จะรับมือมุมมองชีวิตของคุณนะคะ The Magician ทำให้คุณเปิดใจอะค่ะ มองดูมองหาวิธีที่จะทำให้คุณเปิดใจ แล้วพลังงานของทั้งคู่เลยจะนำพาความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่6ไม้ ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันทำ พลังงานของฝั่งเขาจะมาเริ่มก่อนนะคะ เด็กถือถ้วยกับ1ดาบ เริ่มเข้ามาติดต่อสื่อสาร เริ่มติดต่อสื่อสารเข้ามาก่อน เริ่มเข้ามาสานสัมพันธ์ก่อน เริ่มมาเปิดเผยตัวตนก่อน อย่างที่ไม่บอกไม่รู้สึกว่าคุณกำลังก้มหน้าก้มตาทำเรื่องราวของคุณ คนคนนี้มองเห็นชีวิตคุณ ถึงจุดหนึ่งเขาศึกษาคุณมากพอแล้วเนี่ย เขาจะดำเนินการนะคะ <laughs> ติดต่อสื่อสารเข้ามาเพื่อสานสัมพันธ์ ต่อไปมาดูพลังงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้หรือว่าพลังงานระหว่างคุณกับเขาที่อาจจะเกี่ยวข้องกัน Good Lady คุณในสายตาของเขาเป็นพลังงานของคนที่ดีมากๆเลยนะคะ Military person บางคนอาจจะผ่านการเขาเรียกว่าอะไรเข้ากรมทหารมานะคะ หรือว่ามีหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้องกับการทหารหรือว่าความปลอดภัย หรือว่ามีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ High Honors มีหน้าที่การงานที่ดูมีเกียรติ มีเกียรติมียศ Hope Big Water นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นเหมือน เหมือนความหวัง เหมือนพลังงานที่ นำพาความหวังมาให้ แต่ว่า เป็นความหวังที่ถูกหยิบยื่นมาโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา Marriage Card ไพ่ของการแต่งงานนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่รู้สึกว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเปิดใจของคุณ แล้วจะอยู่ด้วยกันไปด้วยความมั่นคง Rich Girl นะคะเนี่ย เป็นพลังงานที่ คุณพยายามที่จะก้าวอยู่บนหนทางที่ นำพาตัวเอง ตัวคุณเองไปสู่ ความมั่นคงในชีวิตโดยที่ไม่ได้คิดจะไปพึ่งพาใครนะคะ Meetings ไม่รู้ทำไมไม่อยากเปิดไพ่เพิ่มอะพลังงาน <laughs> มันดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกัน เดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยทำความรู้จักกันนะคะ เขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์เนี่ยไพ่ A Little Child เป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นทำความรู้จักกัน เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันนะคะ ค่อยๆเปิดใจคุณ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmates ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย